ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็หน้างานช่างออสนะครับ วันนี้ พามาดูนะครับ วิธีการใส่ทรายนะครับ ช่างออสไม่ได้ใช้คนขนเข้ามานะครับโน่น
เนี่ยก็คนทำอยู่น่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นเข้าไม่ถึง
โน่นครับรถไถ
อันนั้นที่เข้าไม่ถึงนี่ใช้รถอ่าเขาเรียกรถอะไรช่างออส
รถไถครับ
รถไถนะครับ ถ้าเป็นคนไถอย่างนั้นไม่ได้นะครับ คนไถไปให้ไกลเลยนะครับ ถ้ารถไถนะครับ ช่างออสเอามาใช้งานอ่าพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆ ก็นี่นะครับ การที่ว่ารถดันเข้ามาไม่ได้นะช่าง
ใช่ครับต้องใช้คน
อันนี้
ทำไม
อันนี้ติดคันคันนี้
ตรงตรงนี้เป็นห้องน้ำ
อ่า ห้องน้ำนะครับ ก็เรื่องของเรื่องเป็นทรายถม อยากดูใช่ไหมทรายถมเป็นไงพี่นุ้ยดู นี่นะครับทรายถมนะครับ ไม่ใช่ทรายหยาบนะครับ เป็นทราย ทรายเละๆนะช่าง
ปนดินปนใช่
มันมีก้อนหินด้วยน่ะ
ปนดินปนทรายปนหินปนมาหมดทุกอย่างนะครับ
มีมี
ที่พอจะปนได้นะครับ ก็อันนี้ อันนี้กี่เที่ยวแล้วช่างออส
เก้าแล้วครับ
เก้าเที่ยวเก้าเที่ยวสิบล้อ
สิบล้อ
นี่นะครับ ก็บอกว่ายังไม่พอนะครับ ระดับที่พอแค่ไหนช่าง
เนี่ยครับ
นี่นะครับ ก็ถม ถมยันคานนี่แหละนี่หลังคานเนี่ยนะช่าง
ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็ทำการอัดน้ำนะครับ อัดน้ำคือเปิดน้ำใส่นะ
ใช่ครับ
ใช้เครื่องกระทืบไหม
ไม่ต้องครับเพราะ
เครื่องกระทืบไม่ต้องเนาะ
เพราะรถเหยียบอยู่แล้วครับมันแน่น
อ๋อซอยไปซอยมาเนี่ยรถไถก็หนักพอแล้วเนาะ
ครับ
นี่นะครับ ผมก็ตามมันนอกจริงๆไม่มีอะไรมากมายนะครับ ถามว่าบ้านปูนนะครับ หลังไหนที่ไม่แตกร้าวใครเคยเห็นบ้าง ไม่เคยนะช่าง
ครับ
แตกร้าวหมดทุกหลังเลยนะ <laughs> นะครับดูว่ามันจะแตกเยอะหรือแตกน้อยก็แล้วกันนะครับ ก็แค่เซงแงะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ผ่านมาหาช่างออสแหละนะครับ ก็นี่พี่นุ้ยมีอะไรแถมมาดูวงนะครับ ช่างออสอันนี้วงส้วม
ใช่ครับ
วงท่อขี้นะ
โอ้โห มัน
ใช่
อันนี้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 
ทำไมใหญ่จังอะ
วง
วงถ่ายกี่
วงร้อยวงร้อย
กี่วง
สี่วง
สี่วงหลุมเดียวเนี่ย
ใช่
หลุมเดียวที่จะขุดเนี่ย
สี่วง
แล้วมีมีที่อื่นอีกไหม
มีครับมีอีกอีกสองชุด
มีอีกสองสองสองหลุม
สองหลุม
สองหลุมก็อีกหลุมละสี่วง
อีกแปดวง
อีกแปดวง อันนี้คือทำอะไรเยอะแยะเอง
บ่อพักบ่อถ่ายแล้วก็บ่อน้ำทิ้ง
โอ้น้ำทิ้งน้ำอาบน้ำ
น้ำใช่ครับไอ้น้ำอาบ
ลงมานี่เลย
ล้างจานด้วยอะไรด้วย
อ่านี่นะครับผมครบระบบก็แล้วกันนะครับ ก็
สามบ่อเนี่ยนะ
ที่ซักล้างลงนี่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ผมก็บ่อใหญ่ๆวงวงร้อยวง
วงร้อย
วงร้อยนะครับ วงวงมีขนาดความกว้างผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยก็เท่ากับเมตรนึงแหละ
ใช่
นะครับ ผมก็นี่นะครับ ลงสามวงสามจุดนะครับ
สามสามชุด
สามจุดจุดละสี่วง ถูกไหม
ใช่
นี่นะครับ ผมก็อันนี้นะครับ เป็นงานของช่างออสแหละ เริ่มขุดก็ช่างออสขุดด้วย พร้อมเลยนะ พร้อมเดินประปา
ใช่
นี่นะครับ งานช่างออสนะครับทำไมถึงก่อสองชั้นใช่ไหมช่าง
ได้
ไม่พังนะ
รถไถวิ่งสบายครับ
อ่าวิ่งสบายสบายเลยนะครับแบบนี้นะครับไม่มีบินะพี่นุ้ยผายดูใกล้ๆหน่อย งานช่างออสจากกระลากฐานก็แล้วกันนะครับ อันนี้นะครับแค่เซงก็ เอางานเอ่อ มาฝากท่านผู้ชมที่อยู่กำแพงเพชรก็แล้วกันนะทำกำแพงเพชรอย่างเดียวนะช่าง
ใช่ครับ
นะครับ ก็ฝากเบอร์โทรให้หน่อยครับ
ศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่ศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกครับ
นี่นะครับ ก็จริงๆ ช่างออสมีคนงานนะ ไม่ใช่มีคนเดียวนะโน่นแอบอยู่ในร่มนะครับผมก็รถยังไม่มานะครับ ก็รอรอรถด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีคนเดียว นะครับ ก็ คนงานนะครับ กลัวจะเห็นกลัวจะเข้ากล้องนะช่าง
กลัวจะเข้ากล้องเพราะมีแต่คนสวย
นี่นะครับ เออนะครับ ก็นี่นะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ